กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ก็ยังไปดูในเรื่องของการส่งเสริมอาชีพในพื้นที่จังหวัดแพร่ด้วยนะครับ โดยที่ทางด้านของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ลงพื้นที่จังหวัดแพร่ครั้งนี้ไปตรวจความก้าวหน้าเรื่องของโครงการส่งเสริมอาชีพ ยกระดับคุณภาพชีวิต และสร้างรายได้อย่างยั่งยืน ที่สนามกีฬาองค์การบริหารส่วนจังหวัดแพร่นายอัคราพรหมเผ่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ลงพื้นที่ติดตามความก้าวหน้าการดำเนินงานด้านการส่งเสริมอาชีพของกรมการพัฒนาชุมชน รับฟังผลการดำเนินงานและความต้องการของประชาชนในระดับพื้นที่อย่างใกล้ชิด
โดยนายอัคราได้มอบนโยบายการบูรณาการทำงานร่วมกันระหว่าง สี่ กระทรวง และ สาม สมาคมองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น รวมถึงชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านและเครือข่ายชุมชน เพื่อขับเคลื่อนการพัฒนาคุณภาพชีวิตคนแพร่ทุกช่วงวัย โดยเน้นการนำข้อมูลเชิงลึกมาใช้วางแผนแก้ปัญหา และพัฒนาคุณภาพชีวิตประชาชนอย่างเป็นรูปธรรม ควบคู่กับการสร้างอาชีพ และเสริมความเข้มแข็งด้านเศรษฐกิจฐานราก
จากนั้นได้มอบโฉนดเพื่อการเกษตรจำนวน สองร้อย ราย โฉนดต้นไม้ สิบ ราย สนับสนุนงบโครงการฟื้นฟูเกษตรกร สามสิบเจ็ด กลุ่มเป็นเงินกว่า หนึ่งล้านสามแสนบาท และมอบเมล็ดพันธุ์พืชปัจจัยการผลิตพันธุ์สัตว์น้ำ ต้นกาแฟ เมล็ดพันธุ์ข้าว หนอนไหม วัสดุการเกษตร รวมถึงอุปกรณ์ช่วยเหลือผู้ประสบภัยและถุงยังชีพ รวมหลายพันรายการเพื่อเป็นการเสริมสร้างอาชีพและความมั่นคงของชุมชน
โดยหลังพิธีส่งมอบค่ะ นายอัคราก็ได้มีการเดินเยี่ยมชมบูธนิทรรศการผลงานของแต่ละกระทรวงและหน่วยงาน เพื่อรับฟังข้อมูลด้านการส่งเสริมอาชีพ การพัฒนาเศรษฐกิจฐานราก และการยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชนในจังหวัดแพร่ พร้อมย้ำให้ทุกภาคส่วนทำงานร่วมกันอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้ประชาชนมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น มีอาชีพสร้างรายได้ที่มั่นคง และสามารถพึ่งพาตนเองได้อย่างยั่งยืนในระยะยาวค่ะ